สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง ชาวกรุงเทพ
three minute talk to success ถ้าสังเกตนะคะในเทปที่ผ่านๆมาค่ะ อ้อมจะแชร์เทคนิคในเรื่องของทำยังไงให้การพูดมีสีสันบ้างน่าฟังบ้าง เป็นเรื่องของการพูดเพียวๆ แต่เชื่อหรือไม่ว่ามีอีกหนึ่งองค์ประกอบหลักที่จะทำให้เราเข้าใจการพูดได้ดียิ่งขึ้น คืออะไรรู้ไหมคะ คุณรู้หรือยังว่าคนฟังของคุณคือใคร วันนี้เราจึงมากันในหัวข้อที่มีชื่อว่า พูดให้ใครฟัง
สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง
เรื่องนี้ดูเหมือนเป็นเรื่องเล็กๆ น้อยๆ ใช่ไหมคะว่าเอ๊ะแล้วทำไมจะต้องมานั่งสนใจอะไรกับคนฟังนักหนาเนาะเราก็มีคอนเทนต์แล้วก็ป้อนไปสิใจเขาใจเรานะคะ ดังนั้นวันนี้ออมจะมีเทคนิคเล็กๆ น้อยๆ มาแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันค่ะว่าที่เราต้องมานั่งวิเคราะห์คนฟังกันเนี่ยว่าเขาต้องการอะไร มันเป็นยังไงนะ เดี๋ยวมาดูกันค่ะ
ก็รู้อยู่จะมาถามส่งเดชอยู่นั่นแหละ
ปัจจัยแรกที่สำคัญมากๆเลยค่ะ เราต้องรู้ก่อนว่าเรากำลังพูดให้กับภายในหรือภายนอกฟัง งงอะสิภายในภายนอกอะไร กลุ่มคนภายในองค์กร หรือกลุ่มคนภายนอกองค์กรค่ะ
แล้วมันจะทำยังไงอ่ะ
ถามว่าสำคัญยังไง เวลาเราพูดกับคนภายใน technical term ความเร็วตัวอย่างที่เรายก เราคุ้นเคยกันค่ะ ดังนั้นเขาจะ get อะไรได้เร็วมากเลยใช่ไหมคะ แต่ในขณะที่ถ้าเราต้องพูดหัวข้อเดียวกันกับคนภายนอก บางทีตัวย่อบางอย่างเราใช้ไม่ได้ ตัวอย่างบางอย่างเราใช้ไม่ได้ เพราะเขาไม่ได้รู้เรื่องไปกับเรา หรือแม้แต่ speed การพูดค่ะ ก็อาจจะต้องช้าลงนิดนึงนะคะ หรือปรับยังไงก็ตามให้เขาเข้าใจและย่อยสิ่งที่เราจะป้อนเนี่ยให้ง่ายที่สุดค่ะ
ใช่ป่ะ
อีกหนึ่งสิ่งที่สำคัญไม่แพ้กันเลยคือเรื่องอะไรรู้ไหมคะ generation ของผู้ฟังหรือช่วงอายุวัยค่ะ ยกตัวอย่างเลยนะคะ อย่างเวลาอ้อมสอนนิสิตเนี่ย เราก็จะไปพูดด้วยน้ำเสียงราบเรียบอะไรมากก็ไม่ค่อยจะได้ อ้อมก็ต้องใส่ทั้ง acting น้ำเสียงท่าทาง โอ้ยสารพัดเลยค่ะ ในการที่จะทำให้เขามี attention อยู่กับเรา
สวัสดีวันวาเลนไทน์ครับครู จุ๊บจุ๊บเริ่มแล้วเริ่มแล้ว
สมมติเนื้อหาเดียวกัน อ้อมเปลี่ยนกลุ่มผู้ฟังค่ะ กลายเป็นผู้บริหารหรืออารมณ์กลุ่มผู้ฟังที่เป็น Gen X การพูดของอ้อมเนี่ยก็ต้อง tone down ลงจะไปขึ้นขึ้นลงลง acting หนักๆเขาก็คงจะงงเหมือนกันนะว่าแบบอะไรวะเนี่ยมันดูเยอะไปหมด
เข้าใจยัง
ดังนั้นคิดสักนิดค่ะ ผู้ฟังของเราอยู่ในกลุ่มอายุไหน พูดแบบเดียว เปรี้ยวทุกกลุ่มอายุแบบเนี้ยไม่โอเคเลยค่ะ อีกหนึ่งปัจจัยสำคัญมาก ๆ เลยคือเรื่องของแพลตฟอร์มค่ะ แต่ก่อนเนี่ยเราสื่อสารกันออฟไลน์ค่อนข้างเยอะใช่ไหมคะ ดังนั้นเนี่ยคนก็อยู่ในห้อง เราก็พูด face to face กันไป เขามีสิ่งเร้าน้อยมาก ก็จะสนใจเรา เราจะพูดอะไรไปก็โอเค แพลตฟอร์มออนไลน์เปลี่ยนจากพูดกับคนเป็นพูดกับคอม สิ่งเร้าเพียบเลยค่ะ หิวก็เดินไปตู้เย็น เซ็งก็ไปเดินเล่นปิดกล้องพูดนานมากไม่ได้ด้วย คนไม่ฟังแล้ว แล้วเราปรับตัวกันหรือยังล่ะคะ เวลาพูดออนไลน์ มันจะพูดเหมือนออฟไลน์อย่างเดิมไม่ได้แล้วนะ
เดี๋ยวกำลังปรับอยู่นะก็หลายคนเขาก็พร้อมที่จะเอ่ออะไรเขาเรียกอะไรปรับเปลี่ยนตัวเองอะไรต่างๆ
อันนี้เป็นแค่ basic ของความเข้าใจในกลุ่มคนดูเท่านั้นนะคะ จริงๆมีอีกเพียบเลย ดังนั้นเนี่ยสิ่งที่อ้อมอยากจะฝากไว้ก็คือว่าคนดูเนี่ยมีหลายกลุ่ม เราไม่ควรจะพูดแบบเดียว แล้วก็ใช้กับทุกๆกลุ่มนะคะ จะดีกว่าไหมคะ ถ้าเราปรับแต่งปรับให้เข้ากับกลุ่มคนที่เราพูดต่อหน้าเนี่ยให้ถูกใจแล้วมัดใจเขาให้อยู่หมัดไปเลยค่ะ ถ้าเห็นว่าเนื้อหานี้เป็นประโยชน์นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดไลค์กดแชร์กันด้วยนะคะ พูดได้ดีเพียงแค่สามนาทีก็พอ three minute talk to success.